เอ่อ เราตอนนี้เราไม่ได้อยู่ในเกม
เดชิวคือใคร
กูรู้เลยว่าไอ้สี สีส้มคนไทย
พุ่ง
ไอ้ดอกสีส้มกูไป
กูรู้เลยว่าคนไทยแน่ๆ
โอเคตอนนี้เราอยู่กับใครมั่งช่างแม่งเหรอครับ
ไอ้จุ๊
ไม่มีใครดูแล้วยังแม่งเหงอไม่เคยดูแล้ว
โอ้งั้นเหรอ
เอออาจจะไม่ต้องเปิดความจิบเปิงจิกหายเลย
เออเออนะไอ้ไม่เปลืองนะ
มันยาวอ่อนจริงๆ
เรื่อง
เปลืองดิ
ไม่เปลือง
โอ้โหแปลกไปให้ไปก็ได้
โอ้ ยยิงมันดิยิงมันดิเออโหเมื่อกี้ต่อให้อะเนี่ย
โอ้โหสัตว์ลืมมึงเกือบตายแล้ว
แม่งบัง
โอ้ยกูไม่กูเหรอดิ
ใครยิงมึงวะชงไม่เห็นใครสักคนเลย
ไอ้
เอ้าเอ
โอ้
เอ
ชงแม่งหัวว่ะ
กูยังไม่ได้ทำอะไรล็อกหลบ
ยังไม่ได้พูดแต่คำเลยว่ามัน มันบอกว่าอยู่บีอยู่อะไรยังไม่พูดคำ
ไอ้ยาชงยาบังกูสิ
อ่าเออ
โอ้โหโอ้โหอือหืออือหืออือ
กูยิงไปก่อนเลย
ยิงมันดิเฮ้ยยิงมันโอเค เฮ้ยใครแย่งกูกูวะ
ไม่เมื่อกี้โทษทีกูยิงไปก่อนเลย
ใครยิงใครวะ
กูยิงไปก่อนระยะไกล
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
หัวสั่นด้วย
จากสิบแม่งเหลือสาม จากสิบแม่งเหลือสามน่าเศร้า
ไปนี่แหละความจริง
ความจริงคือมึงหัวกูแตกไง
โอเคกลับมาแล้วครับ อัดคลิปรู้สึกแหลกนิดนึงว่ะ
เอออย่างนั้นเลยเต้นลำบาก
อืม
เจมมันก็ปรับภาพลงสุดแต่เออไม่แหลกแน่
เอ้าเดี๋ยวอ๋อเอ้ยเดี๋ยวทำไมกูยิงแค่ได้ตัวเดียวนะ ทำไมกูยิงพี่เฉย
เอ้าฟาร์มาสโอ้ซื้อผิดปืน
ๆอย่าลืมชุ่ม
จะซื้อเอ็ม พี เก้า ไอชิบหายไม่เป็นไร
เอฟเอฟเก้า
อย่าลืมดิมึงระเบิด
สไนเปอร์
เฟช
โอ้โห เอ๊ะ
เอา
เอาอีกแล้ว
เอาเออเอออย่าอย่าอย่า
ไปไงเป็ดดิไงเป็ดดิไปเป็ดเนี่ยไม่ให้ไม่ให้ไปนะวะไป้นะวะเออ
อุ้ยอู อือคือ
อ่ะ
ไม่เก่งเป็ดเอา
โอ้ เป็ดแม่งโหดไปไปกูบอกเลย
ปิงกูขึ้นแปดสิบสี่ได้หรอนะ
ผมอ่ะ
แดกในเพลงนี้
มันเป็ดดักดักเราจริงกูบอกเลย
ยิงลงเปชเปชเปช
มาเดิน
เออ เรียบร้อย
เออเหรอ
ไม่โหดจริงคนเนี้ยเทคนายอ่ะโอ้ทำมาได้เต้นด้วย
ฮะ
เอ้ยเต้นเล่นพูดมามาป่ะ
เออ
เออได้แหละใช่เลย
อย่าด่ากูสิอู้ไม่เกี่ยวอะไรกับกูเลย
เหรอ
อ่ะ
ไอ้เหี้ยซื้อปืนผิด
ไปไปกูไปมามาแล้วกันแล้วกัน เอาเอาเชี่ยปืน
อืมไป
ไปได้ไปเนี่ยได้ได้อะไร
เอาเอาไปไป
ไปเซเว่นนะ
มึงอยากเกาะรถนะ
อู้ยปลาแฟตโอ้โห
เกาะรถ
แฟตแบงอุ้ยอุ้ยวิ่งวิ่งโอ้แฟตบ้างโอ้มึงรวยแฟตกันหรือไง
รวยหาเลยนะกูไม่ได้รวยหรอก
โอ้ยเฮียแบงป้าป้าโอ้แม่งปลากันมาอีกแล้วโอ้ เดี๋ยว
ว่าแล้วว่าแล้ว
อุ้ยอุ้ยไอ้ส้มไอ้ส้ม
เอ้าไปยิงกูเอาว่ะไปไปรับผัดกู
ทำความรักสิไหม
หายไปไหนวะ
เข้าป้อมป้อม
เอาดิคอย
จุดมันไม่
โอ้โห
ยูเอเดี๋ยวคิดไปเอง
คิดไปเองไปมันคือความฝัน
ถ้าคิดเองแล้วตายอะเติ้ล
ไปมึงตื่น
โอเทคนายแม่งโคตรเทพบอกเลย
มึงตื่นมาจากความฝันนี่ไป ไม่งั้นกูตายแน่ไป
เร็วไฟเอซันมาแล้วเอซันมาแล้วด้วย
เออ แต่ว่าเอซัน
ใช่ป่ะ
โอ้ใช่ใช่เลยใช่เลยคิวีบอกตรง
เอ๊ะ ช่วยช่วยเลยช่วยเลย นั่นแหละเร็วคือตัวสุดท้ายแล้วลงบอม
โอเคไปเอยาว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 
ต้นเอเคต้นเอเคไม่ใช่เอเคข้างบนข้างเออเดี๋ยว
ช่างไม่นะไม่เอา
ได้ข่าวมึงก็เก็บอยู่นะมึงก็ได้ยิงตัวที่มีเอเคอยู่นะเดิน
เฮ้อนั่นใบสัน
ไม่ไม่ไม่ใช่ก่อนหน้าเนี่ย
อ๋อนั่นก็อยู่ตรงนู้นไง <laughs> ก็กูจะวิ่งกลับไปไง
เออ ใช่เหรอวะ
เออ
แต่กูเห็นเหมือนเอยาตกเลย
มันเป็นแค่ความฝันทุก
มันไม่ความฝันอะกูรู้ว่ามึงเก็บไม่ทัน
โอ้ยอย่าด่ากูสิ
เฮ้ยแฟดมา
โอ้โหแฟดแฟกโอ้โอ้โอ้ใครยิงกูโอ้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 
เล่นไอเคจ้า เออเอามึงไอ้นี่
เออ ไปข้างในมีอีกตัวแน่นอน มันคงไม่ได้มาตัวเดียวไปเข้าไปก่อน
โอ้โหสามตัวสามตัวสามตัว
กูบอกแล้วมันไม่ได้มาตัวเดียว
อ้าวเหรอ อะไรบอกกูเลยอ่ะ
โอเค
เอาเอาใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
เลือดเหลือกาวแล้วไม่ไหวละ
หุยมันใช้สกาเอากูยิงโดนเหรอวะเอากูยิงโดนใช้ได้ใช้ได้
โอเคแต่
เอาสกามเอาเคกันไหมเอาเคกันไหม
ฮะ
ไอ้เป็ดก็กู
อุ้ยเอาไปเอา
อ้าวตีตัว
ไปแม่งเช็ด
เฮ้ยเก็บเก็บกันให้หน่อยเก็บกันเก็บกัน
อันนึงนะเดี๋ยวขอ
เก็บกัน เก็บเออ
ปรับภาพลงให้นะครับจะได้ไม่แหลกปรับนึงนะ
เอาอีก ได้ไหม
เอาเปิดแล้ว
เอาไป
เอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมมึงให้เติ้ลนะ
ชอบเล่นเกมกันว่าให้มัน
ไอ้สัส
โอเคฮะ นี่ฮะโอเค
เอ้กู
จะได้จะจะได้ลื่นนะ
มันภาพอย่างนาย
อุ้ย
ป่าดีๆนะมึงเรียนมาอย่างถูกเลยอันนี้มันป่า
ป่าไฟ
ว่าถ้ามึงป่าแฟดนะถ้ามึงอ่านมาละ
โอ้ขาว
เฮ้เฮ้มึงเรียนได้ยัง
เอ เอ บี ยังไม่ค่อยมีนะ เอ มีไหม บี ไม่มีอ่ะ บี หายเบิร์ดหมดเลย
เอ้ยมีตัวนึงมีตัวนึง
ตามมา
ตัวบอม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 น่าจะเจ็บแล้วอีกตัว
เออ
ขวา
เอ้ยเข้า
กำลังวิ่งไป
หลังเข้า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 
ขวาป่ะ
สองนั่นแหละลูกสอง
ยิงมันให้ตายพง
โอ้โห โดนนี่ยิงหัวเลยโดนนี่
เฮ้ยจะยังไง
เดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุยกันได้เฮ้ย
ตาย
คุยกันหาอะไรตายครับ
สัตว์มากับกูเลย
เพื่อนตายซีซีสปอตยังไงจังหวะนี้เดินเทคนายเดินเทคนาย
ให้ปืนอะไรอ่ะ
อ้าว
เทคเทคนายกูเดินเทคนาย หาขวา
ใจเย็นครับเราคุยกันได
โอ้โห เฮ้ย้ อะไรเป็น แพ้
โอเคแต่ไปโอ้ทำไมมันไม่โดนเลยวะ
หันหลังไง
เออ มึงฉลาดฉลาดอุ้ยเอเคใครอะไปดีกว่า
ไอ้ข่าวเอเคมันแล้ว
ใช่แป๊บนึงนะ
อึ้งเลย
ฮะ
ยิงปังปังตาย
ต้องไปแล้ว ต้องกู้ชีพ
กูชีพใครใครเป็นไร
จะได้ดูป่ะเนี่ยเก็บว่า
อะไร
โอเค ปรับภาพลงโอเคหายแหลกเลยแต่
แล้วให้ปรับภาพ
ไม่สั้นกูเชื่อป่ะไม่เชื่อเอา
ไม่ตอนแรกปรับปรับระดับสูงไง แต่เวลาแอก
ไม่เชื่อหลัง
เฮ้ยยังไงเข้าหัวกูเลย
ไอ้สัสยังไม่ได้ซื้อปืนเลยเออยิงมัน
ไม่ตายเก้าสิบ damage
บอกบอกสิบ
เพื่อน
เอช พี สิบเอช
เพื่อน
พี สิบ เอช พี โอ้ไม่ต้องละ
เออเรียบร้อยไม่ต้องแล้วมัน เล่นไลน์
เมื่อกี้ปรับภาพสูงไงไปเวลาอัด frame rate มันจะ drop ไง เอาไม่ frame rate drop drop ลงถึงห้าล้านเปอร์เซ็นต์
เขาก็หล่น
ใช่
อย่างนี้เนี่ย
นั่นแหละพูดถูก
เสียงคีย์บอร์ดมันจะไม่เข้าไปโอ้โหจน
ฮะ
เสียงคีย์บอร์ดเราไปไม่มันจะไม่เข้าไปหรอวะ
เข้าก็เข้าไปดิ
เอา
เออ
เออ
ตอนกูดูคลิปเติ้ลนะใส่คีย์บอร์ดมันมันดังขนาดนั้น
เฮ้ยทีวีคูลเรียบร้อย
เคย เสียงอย่างนั้นอ่ะ
ไม่อะไม่เคยอะ
เออ
สวัสดีครับสวัสดีครับมาส่งพิซซ่าอ่ะโห
เหี้ย
เอบี
เออพิซซ่าพิซซ่า ขอเอ็นวีขอเอ็นวีขอเอ็นวี
เออไปมึงมึงเล่นปืนอะไรอะ
เอสั้นเอสั้นแล้วเอสั้นแล้วเฮ้ย
เอาไปเลย ไอ้เหี้ยไอ้โดกไป
เอา
เอสั้นแล้ว
มึงใช้
หน้ากูเลย
มึงใช้ปืนอะไรอะเมื่อกี้
ฮะ
เมื่อกี้มึงใช้ปืนอะไร
ก็ไอ้นี่ไงก็ไฟ
ว่านะ
เอสั้นเอสั้นเฮ้ยขอกำลังเสริม
เอา คิวให้หมดอ่ะกูบอกเลย
ว่า ตายหนึ่ง
หัวแตกหนึ่ง
เข้าเลยเข้าเลย เข้าเลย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 
ตรงรถตรงรถตรงรถโอเค
เลยเลย
กูเลยกูเลย
โอ้
นั่นแหละ กูเลยกูหมดกูหมดกูนั่นแหละดีมากกูกูไปกูไปอ่ะ
โอเค กูเสียวเพื่อนแม่งเอามีดมาทิ่มดังชึกอะ
พูดไปเลยมัน ผีได้
ไอ้มันเพื่อนมันรู้ ก็ไม่เป็นไรหลังจากนี้
ไอ้หัวควย
แป๊บนึง
มันก็ยังแหลกอยู่นะเดี๋ยวรู้สึกต้องปรับไอ้นี่ลงด้วย
เต็มเรือได้ทำอะไรเรียบร้อยก่อนที่จะเล่นนะ
ไม่ก็กูไม่ได้เช็คไงอะเรียบร้อยเดี๋ยวมันต้องใช้เวลาว่ะโอเค
ปีเข้าแล้ว
เอาบีเข้าแล้วทำไมเพื่อนตายเอ้ยเพื่อนเก็บได้นี่วะ
เข้าโอเคไม่ไม่เข้าบีอยู่
เฮ้ยเชื่อเจอเพื่อนเฮ้ยเจอ
โอ้ยโอ้ย
เจอตรงแดน
เอล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ออฟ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 โอ้โหโอ้โหเออ
ไหวไหวไหว ไอ้เหี้ยเพื่อนตายเหรอ
เจ็บ
เออ ถุงถุงอืม
โอ้โหถ้าเป็นยูถ้าเป็นบิกศูนย์เมื่อกี้นะเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ย
เออไปอืม
อ่ะเป็นไงถ้ากูไม่ให้เด็กนายไปไปนี่ทำไม่ได้เนี่ย
นี่นะฮะเซียนเทคนายหรือเปล่าวะ
ทำไมถ้ากูถ้ากูเมื่อกี้กูไม่ให้อาวุธติดตัวไปนี่ไปเรียบร้อยไปแล้วเนี่ยกูบอกเลย
มากเลยปืนมึงเนี่ย
เมื่อไหร่จะถึงร้อยตัววะ
เล่นมากๆเลยมันก็ถึงไง
อืมเล่นมากๆ
มันก็ถึงเลย
สบาย
<coughs>
เจ้าแว็กกูในสามร้อยกว่าตัวยังไม่โม้เลย
โอ้ยแค่ร้อยกว่าตัวเอง
โอ้โห
เอ้ยไม่อ้าวเพื่อนแตกสี่ damage สี่ร้อยเลยนั่นน่ะบอกเลย
ตามมาตามมาตามมา
สี่ร้อยกว่า damage ดีใช่ไหม
โอ้
อุ้ยโอ้เยอะ เออนั่นแหละ
แต่ กูขอ
อีกตัวโอเคนั่นแหละ
ไม่เหมือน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 ได้เพซซิ่งช็อตเลย
เอ้ย
เออเออเอาดิเอาดิชุงขวาขวาอีกตัวอีกนิดอีกนิด
เดี๋ยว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  โอ้โหเกือบ
โอ้โห เกือบตายฮะบีบีเพื่อนเจออยู่
ห้าเลยเออกูเห็นอยู่
นั่นแหละมันวิ่งไปทางมึงแล้วไง มันวิ่งไปทางมึงด้วยความเร็วแสงอยู่
ยังบอกสีปุ๊บ
เกือบเมื่อกี้เกือบแล้ว
เอ้ยไอ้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 สัก
จะยิงก่อนแล้วยิงไม่ตาย
โอ้เซ็งเลยบอกให้เก็บออฟตอนนั้น
ออฟเอิบอะไรชุงบอกไม่ได้แล้วล่ะ
มึงก็ซื้อได้มึงเหลือตั้งหมื่นหกเลยนะมึงยอมซื้อเองวะ
ตังยังไม่ถึงหมื่นหกเลยมึงดูยังไงบ้า
ไปตาเนื้อเลย
อะไร
แตก
มันน่ะแตก
ไม่ไม่เพื่อนเราอะ
ใคร
นะมึงอะพูดให้มันถูกหน่อยดิโด
เออ
เหรอ
เออ
นะผิดพลาดไง แต่ร้อยทั้งร้อยกูฟังกูพูดเลยก็เป็นอย่างนั้นนะ
โอ้ย
ตังหมื่นหก แย่ไหม
นิด <laughs>
เหรออะไรไม่รู้
เอาเลยนิดเออเชียดได้
ขอบคุณสำหรับ เอ ดับเบิลยู พี
บอกว่าบอกว่ามึงนี่เพิ่งได้จริง
ใช่โอ้ ไอ้ผม
เออไปแล้วสายโกยสายโกย
ฟาดที่คอย แม่งฟาดที่คอโดนหลังกูดังอึกเลย
เอ๊ะสั้นปะวะ เอ๊ะเพลงสั้นเลย
อุ้ยแม่งปาไฟโอ้โห
กูรอรับด้วย
แม่งปาไฟมา
ยาวเจอไหม ยาวเจอไหม
เจอ
เจอกี่ตัว
สุด
ไม่รู้เจอเจอระเบิดไฟอะ
เนี่ย กูสายโกยไปแล้ว เรียบร้อยมัน
ไม่ไม่ไม่กูยิงเช็คกูยิงเช็ค
อ๋อเดี๋ยวกู
สั้น
กูวิ่งแล้ว
เดี๋ยวกู
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
เอาอ่ะ
ฐานเหรอ
ฐานว่ะเพื่อนเจอฐานอ่ะ อุ้ยเอยาวกูเห็นแล้ว
ใครต้น
เดินตามมาจุ้งเดินตามมา
เฮ้ยแล้วมัน
เอาวิ่งวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยวิ่งเลยวิ่งเลยเพื่อนเข้าแล้วเข้าดิเข้าตามไปเออ
ไอ้เหี้ยจุ้งโอ้โห
ดีมากแล้วแหละตายตายไปอย่า
ขวาขวาขวา หลังหลังหลัง
บอกไปนะ
กูล็อกหลบดิโซ่ล็อกหลบ หลบไปเรื่อย
โหยิงไม่โดนเลย
บ๊ายบาย
ตุ่มเอ
เรียบร้อย
อ
ไป
ซ้ายขวา
ก็ไม่ได้เลย
ไปเดินเข้าไปเลย
เพื่อนมาหลอยแล้วไปยาเข้าไปก่อนแล้วกูนี่
เออเออเอาดิเออ
โหโคตรโหด
พกนี่เซียนจริงๆ
เฮ้ยเทคนายเทคนายอยู่ไหน
ถึกนายมึงเก็บอะไรมา
เทคนายอยู่ไหนวะ
เอา
เทคนายหายไป
เอาที่กู้มาก่อน
กูงงเทคนายไปไหนวะ
ไปลุก
เห็นมันยืนยิงอยู่หายป่า
ไอ้ไม่มีใครแทงกับกูเลยเมื่อกี้
กูสไน
เฮ้ยไปทิ้งตามไปเต้นไปนะเว้ย
เฮ้ยกูสไน
ตามมาเหรอ
เออไม่เห็นเหรอพูดคลิปได้ด้วย
ตามแต่มันก็ตามช้าเกินไอ้สัตว์ คราวนี้มึงนำเลย
เจอไหม
มาปะ
เจอ
เจออะไร
กี่ตัว
เจอศัตรูดินั่นน่ะหมายถึงเพื่อนนะ
รู้
โอ้โหเพื่อนมึงจะ
ออกมาแล้ว
ฮัทช็อต
เรียบร้อยเกมเป็นของกู
โอ้โหใครโดดตรงกลางอย่าให้กูรู้
ฮัลโหลสวัสดี
เฮ้ยทาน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 
หานหาน
เกือบ
ไปสู้มันดิไปไปสู้มันไป
มึงโหมดเบื่อ
อ่ะไปไหน
ไปเลยบ๊ายบาย แปะ
แปะ
ไม่ตาย
กูจัดการให้
ต้นถ้ามึงตายนะมึงกากมาก
กูแตกอืม
ตรงไหนวะ เอ้ามีต่อ
เพื่อนยังไม่เจอ
มีกล้องสองเหรอ
ก๊อกสองอะไรวะ
เมื่อกี้มีคนยิงไง
กูยิงเองทุก
โอ้โห เกือบ
เดี๋ยวนะ คุณคิดว่ามันอยู่ไหนครับ
ไม้เนี่ย
กลาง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าคุยได้คุยได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราถือ
หลังมึงอะ
เก็บเอาไปเลย
เดี๋ยวนะ
เก็บไว้ไป
เออนะไม่เป็นไรกูได้ได้ของไอเตอร์แล้ว
นี่ ลายสวยกว่าไอ้สัตว์
เฮ้ย เฮ้ยนี่ลายนี่มันตำนานนะเว้ย
ซิกไฮ
ไปเอา เอ็ม สี่ มา
นะ
กดผิด
เอ็ม สี่ ครับ เอ็ม สี่ โอเคโยนมาเลย โยนมา
ไปเลยอย่าเอ้า
นั่นน่ะของมึงก็ทิ้งไว้ตรงนั้นแหละ
ไปเอาไว้
เราตั้งใจกัน เน้นสั้นต่อแล้ว
โหไปยาวเพียบเลยเว้ย
เดี๋ยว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 ได้ระเบิดมาได้ระเบิดนะเราก็ต้องเดี๋ยวหามุมก่อนเล็ก
อยาก เอา เฮ้ยมาสั้นหนึ่งมาสั้นสอง
สามสี่ห้า
ไปรอแป๊บหนึ่งไปรอกูก่อนรอกูแป๊บหนึ่งไป
สาม โอ้มันบุกขึ้นมาแล้วนั่นไง
ไปรอกูแป๊บหนึ่งไปรอกูก่อนไป
คนมันอยู่คน
อ้าว
ไปรอกูก่อนไปไปตายยังกับไป
เข้ามา ขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
อ่ะ อ่ะนี่เน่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 อุ้ยตายแล้วนี่เน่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 
เออต้องนู่นแหละ
เพื่อนรักนะ
โอ้โหต้นเมื่อกี้ไม่ได้นี่คลิปคลิปมึงออกนี่อายเลยเนี่ย
นี่เน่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 
ถึงจะไหนปะเนี่ย แบบ
นี่เน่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  เวลาใช้ปืนนี้ที่มันยิงเบามากกูเลย เหมือนแบบตบอะเหมือนตบอะโป๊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 ะอะ
แล้วยิงเทียนัด
มึงก็ขวา
ไม่ใช่ไงมันยิงเบาไง
มึงก็ขวาดิ
ยิงหัวดิเอ้ยเป่าห่าเลย damage มันก็เท่า เอ เค นะเว้ย ใช่ป่ะ
ถอยจุกอะนะ
มันน้อยกว่าเอ
damage damage เท่าป่ะ
น้อยกว่าเอเคน้อยกว่า
เออ เอ็ม สี่ เอ็ม สี่ เอ สี่ ก็เหมือนกัน
อ๋อแต่มันยิงก็ยิงแรงกว่าไอ้เหี้ยปืนเนี้ยอุ้ยเฮียแฟดแบง เดี๋ยว
เดี๋ยวจะรอดหรือไม่
มาแล้ว
อุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
รอด เออทำไมโดนแทนเลิศมากับมันแล้ว
อุ้ยสีข้างขาด
ทำไมเรือกูแทน
มันหลบกูหลบได้ไหม
ไม่เดินมันแม่งมายิงต้นก่อนแม่งยิงกูก่อน
มายิงคนที่ไกลที่สุดก่อนไง เอล วี อ่ะ
อย่ามา
<laughs> หนีไม่รอด เออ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 
ไงทำที่มึงเคยทำ
คือแบบวางเข้าไปเพื่อนสวนเข้ามาพอดีเลยเยี่ยมไปเลย
ชุงมึงก็ต้องอึบดิ
เคยทำ เคยทำกู
เอื้อผ่าน
อ้าวมึงเคยทำกูกับเติ้ลเป็นไงฉุกกันไม่ได้
ชุงบอกกูลืมเลือน
กูเลยโดนแหละ
เหนื่อยใจ
ให้กูจะออกไหมไม่ให้กูออก
ตอนนี้ก็ต้องขออภัยนะเพราะไม่ได้เต็มการมาก่อนเลยเลยอาจจะดูกระตุกไปหน่อยฮะ เฮ้ยไม่ทิมแม่งได้ไหมเนี่ยทิมสักที
เอาเลย
เปิดเฉียดหน้าหน่อยนึง
กระโต๊ะ ปีนขึ้น
ร้อยสี่สิบแล้วร้อยสี่สิบ
ขึ้นเหรอร้อยสี่สี่โอ้โหสวัสดีครับ
โอ้ยไปละ
แม่งยืนกันเป็นบอยแบนด์เลยสามตัว
ไปกัน
ไปอยู่ละ
ไปถอยถอย
เฮียแม่งยืนกันเป็นบอยแบนด์อะไรอะ
ใช่ใช่เนี่ยแหละสูตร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 เราอุ้ยเหี้ยกลางหนึ่ง
กลาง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  เพื่อนเห็นละเพื่อนเห็นละเดี๋ยวเพื่อนไล่ไล่
เพื่อนเพื่อนตายหนี
อุ้ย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 เอาเพื่อนควักเอาเอาเอา
เนี่ยสุด
เฮ้ยอึ๊บอึ๊บอึ๊บเฮ้ยบอมไม่ได้อยู่บอมบอมมันไม่ได้เอามาบีบอมไม่ได้เอามาบี
เดี๋ยวดิกูเนี่ย
บอมมันเอาไปเอบอมมันเอาไปเอ
ไล่ไอ้ไปดักอยู่
ดักเหี้ยอะไรไปไม่ได้ดักแล้ว
ไม่ดักเดินมาแล้ว
ไอ้ไปถ้ามันไปมันตายก็จบแค่นั้นแหละเอ้าไม่เป็นไร เดี๋ยวเชื่อมั่น มันอยู่ในนั้นอย่างแน่นอน
เรายังไม่เห็นลูกเอนะ น่าจะขึ้นสั้นมาแล้วน่าเข้าสั้น
ใครป่าไฟ โอ้ย
โอ้โหมีลูกย้อยเลยเว้ย ยังมันยังอยู่ฐานกันน่ะนั่นไง
ป่ะเออไม่น่าคงเห็นหัวแบบ
โอเคเรียบร้อยบอมตก
เอซันเอ้เอากูปาไฟดักไว้ก่อนเลย
เอเอยาวเอยาวปาดักมาก่อน ไอ้เหี้ยสกา
อย่าอย่าอย่าฉันอย่าอย่า
กลับไปไม่ทันแล้วเรื่องเท่าไหร่อ่ะ
ไปสู้ๆนะ
แค่นี้
เฮ้ยแต่เกาะเยอะอยู่เกาะเยอะอยู่
เฮ้ยบอส
เออ เกาะไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรมึงเลยไป
ติด
นัดเดียวมันก็ทะลุเกาะกูแล้ว นัดหนึ่งยี่สิบสองเมตรอะเดี๋ยวยี่สิบสอง damage ไม่โป๊
มันแข็งอ่ะ รอบสุดท้ายเหรอ
อุ้ยเออรอบสุดท้ายเราต้องซื้อปืนนี้เว้ย
แม่งไม่ถามสุขภาพสุขภาพ
ดูนะความแม่นนะ โอ้ว้าว
แม่งมึงไม่ได้ช่วยอะไรกูเออ
เฮียเพื่อนมึงกูบอกแล้วใช่ไหม
โอ้แรงต่างห้อง
ชุบ
ไปตัวแฟแบกโอเค
โอเค แม่นปะล่ะ
เนี่ยเนี่ยเกินมา
อึ๊บปุ๊บอืม อืออันนี้ไม่ได้เปิด Google มันแฟดเต็มหน้ากูเลย
มันเข้ามันก็กี้มันเข้ารูเข้าไอ้เหี้ยติดกระขาด
โอ้ ไอ้สัตว์ ไอ้ กูบอกแล้วเว้ยไปเปิด Google มาก่อน
ไม่ไม่เมื่อกี้ติดอากาศแบบมันเด้งมามันเป็นกรอบของมันอ่ะกูก็ปาไปแล้วก็กระแทกลงมา เอสั้นวะ
เอยาวเอยาว
เหรอ
ระบงระเบิดนี่มาเพียบเลย
โอ้ยกระตุก
ถึงไปตามกูมา
กูใครเดินเข้ามา
ตามมาเอากูยังไม่ได้เล็งอ่ะ
บอกให้ไปตามมา
เอ้ยฐานฐานนั่นไงว่าเลย
อุ้ยแล้วกูรอดได้ไงเนี่ยโอ้อ๋อกูเจอแล้ว
เอาแปดแปด หลายเลยสัตว์
เป็นแตกโอ้โหเล่นพีที่คู่เลยจิโต
เป็นพี่คู่เหรอ
แต่เขา
ไอ้ซ่านทำอะไรโยนได้เลยทุย
มึงก็แค่สับปืนพกกันเออ
เดี๋ยว เนี่ยเดี๋ยวผมขอปรับ texture มันลดลงก่อนแป๊บ โอเค
ยี่สองสามร้อยห้าสไลด์
เอาทำไมหลับกันหมดอะกูกลับมาอีกทีหลับกันหมดเลย
หนึ่งแล้วกูก็ไม่ไม่โดนหัว
แล้วอย่างงั้นขอปรับค่ามันเพิ่มขึ้น
กูเห็นไม่ มันยิงโอ้โหโอ้โหตุกตาย
เกิดไป
พอได้ยินเปิดไมค์
โอเค
เปิดไมค์ทำไม ขับเปิดไมค์อยู่แล้ว โก้
แล้วโกไปไหนแล้วครับ
ไปไหนไอ้คนความอยู่ไอ้เชียเหลือง ไอ้ส้มเนี่ยว่ะ
ไปละ ไปสัตว์
โป๊ะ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 ไอ้เหี้ยเขียวกูว่าซีดระดง
มันมีการ พูดแล้วรู้สึกมันมีการ
อุ้ยเพื่อนหลับไอ้ห่าชิบหายละโอ้โห
โอ้ยกลางสาม
กลางสาม โอ้โหเฮียเดี๋ยว
เดินเดินเข้าไปที่สุดยอดเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นอะโอ้โหมายิงกูแล้ว
คือกลางคือกลางสามล่างล่างล่างคือกลางสามเอเอเยอะ
ดักแม่งเลย
ตุ๊ด เออเออ
เอาไม่โดนกูเฉย ไปมากูดักแล้วไปกูขอดักเลย
ไปมันตายแล้วไอ้นั่นมันไอ้ส้ม
ตายตั้งนานแล้วที่
อ้าวเหรอ
ไอ้ส้ม
เออวะ
ไอ้ส้มกูไอ้เหลือง
ไปไปไปเปลี่ยนทางเปลี่ยนทางเปลี่ยนทาง
ดีเร็วดีเร็วดิ
วิ่ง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 
เฮ้ยมันน่าจะกันดีหรือเปล่า
ช่างแม่งดิ
ช่างแม่งได้กิโล
ช่างแม่งก็ได้หลายโลอยู่นะไป ทุย
เฮ้ยวินโดว์วินโดว์
แต่ว่าไป
ไม่โดเหรอ ใช่เหรอวะ ยังไม่เห็นเลย
เขียว
ไปก็เป็นคนสีเหลืองนะไอ
ไอ้เชี่ย
ไอชุงก็เป็นไอม่วงนะฮะ
แม่งมันระยะระยะมันไม่ไกลด้วยว่ะ
ไกลอยู่มันไม่ได้ไกลอย่างขนาดนั้น
เออตาย
ยิงแม่งไม่ถึงมันเลยอะ
มันไม่ได้ไกลขนาดนั้น
เห็นตรงคู่แล้วมัน
อ๋ออาศัย
โอ้โห เทคนายมันเชี่ยเชื่องช้ามาก
มัน texture มันน้อยจัง
อย่าได้ฟิวเลย
เปิดโหมดประหยัดพลังงานสำหรับแล็ปท็อปคืออะไรวะ
Stop it down man ประหยัดพลังงาน
คือ
ลองกดเลย
ใครเป็นกำแพงเล่นมานั่นน่ะ
จบแม่งปึ๊บอะไรวะโหมดประหยัดไฟ
เออน่าจะใช่
คอมดับ
เน็ตปิดเน็ตปิดเน็ตแล้วปิด
โหมดประหยัดไฟฮะ
จะทำ ไม่ได้เริ่ม
เนี่ยอันนี้น่าต่อกรกับปืนกลได้อยู่ ไปเชื่อปะ
ถ้าสองแม็กเลยนะ
ไม่เชื่อ
เออ
สองแม็กเก็บใครไม่ได้นะ
มันจะฆ่ามึงแทนยุ
เออถ้าเกิดภายในสองแม็กมันเก็บห้าคนไม่ได้นะไอ้ชุนนะ
ไอชุงก็เป็นไอ้ม่วงนี่นะฮะไอไปก็เป็นไอ้เหลืองนี่
เขาไม่ได้ถามมึงเลย
เขาอาจจะถาม
นั่นแหละกูหมดโอกาสละเออแต่กูยังเก็บพอ
เออ เฮีย
แล้วปืนมาเออนั่นแหละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครยิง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 กูใจเย็นใจเย็นวิวินโดว์
ตายละ เพื่อนเพื่อนเพื่อน
อ๋อตกใจมองไม่
กูยิงได้เป็นไงกูไปแล้วหมดแม็กเลย
โอเค เฮ้ยกลางกลางตัวสุดท้ายล้มแม่ง
ไอ้เชี่ย
ยิงคูยิงคู
ลุมแม่งดิลุมดิลุมดิ
เออ
เออเอ้ยหลังหนึ่ง
ตาย ตายตาย
ไอ้เหี้ยกูเฮ้ยเออได้
ยิงแม่ง
ไอ้อย่างนี้นะ
แม็ก ตัว
วนกิ๊บ
เออทำไมเขาจะยิงอ้าวด่าล่ะใครแฮกอีกอะ
ไอ้เติ้ล
ได้
พ่อง ยังไม่ได้แฮกใครนะ
ด่า กูคลิกรัว
ไอ้ไปอ่ะใช่ป่ะเชื่อกูป่ะ
อืมไปแม่งแฮกเนี่ย มึงรู้ไหมเนี่ยว่าเพื่อนกูเป็นตัว
ไปกว่าไปกูโลกว่า
ๆฮะ พอ
โอ้มันไม่ธรรมดาวะล่ะ โหเพื่อนเพื่อนจะตายแล้วอ่ะ
เออนั่นแหละวิ่งเข้าไปดิ
แม่งโคตรเทพโอ้เฮีย
เป็นไงเรา
ไอ้เหี้ยเป็ด
เป็นไงล่ะอ้าวเป็นไงล่ะโอ้เพื่อนตายอย่าโอ้สโมกที่ใบเฮีย
อุ้ย แฟต หรือว่าอะไรวะดีคอย
เอซันซันเอซันเอซัน
เอซันเอซันเห็นละ
สั้นโอ้ยแล้วโอ้โหล็อกหลบไปดิจิตอล
ซันเป็ดเหรอซันเล่นเป็ดเหรอ
เป็ดนะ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  เป็ดนะเป็ดนะเจอไถเจอไถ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 อ้าว อ้าว
ใช่ใช่เอซ่าหนึ่ง
เดี๋ยววะโอ้ไถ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 
ใช่โดน
แปดสี่ damage แล้วแปดสี่ damage แล้วมันหนีไปกลางหนีไปกลาง
ทำไมถ่าย
ไปเลย เอาวะ
นั่นน่ะไปโอ้ตัง
ง่ายดาว
เอ้ยปืนน้องมีปืนที่ดีกว่านี้
เป็ด
เป็ดเหมือนกัน
เยี่ยมไปได้สิบปีแล้ว
เออแม่งไม่ธรรมดาจริง
สลายเลย บอกเลย
นี่ถ้าจะแท็กนี่กูถึงกูถึงพันแล้วมั้งเนี่ย
แต่
เทคนายกูเนี่ย ฟังเทคนายกูบอกเลย
โอเคเอาบอมมา
โอบีหนึ่ง
ไม่รู้ใครแต่มันอาจจะเข้าใจกู
สอง
สามสี่ห้าโอเคขอบคุณ
สามละ สามตัวสามตัวสาม
เราเราขอกำลังเสริม มีกลางมีกลางตัวมีกลางตัว
เออ
ดู
วิ่งก่อนวิ่งก่อน
เดินไปเลย
คุณมีไหม
กลางแล้วว่ะกลางสองตัวละ
โอ้ยเป็ดเจ็บ
เออช้าไง
อุ้ยเจ็บเลือดเหลือสิบเอ็ดแล้วไม่ไหว
กูว่าเจ็บมากกูเจ็บจิ้มๆเลยแหละไอ้สัส
ขอ ขอกำลังเสริมไม่ไหวแล้วเลือดเหลือสิบเอ็ด โอเคน่าจะหมดแล้ว
แย่ไอ้กูขอบใจมาก
ไอ้เหี้ยยิงกูด้วย
เลือดก็เหลือสิบเอ็ดแล้วไม่ไหวแล้วจะตาย คงมึงก็จะตายกันเดียวกับกูใช่ไหม
ใช่กูไม่แตกต่างกับมึงหรอก
เจ็บสุดๆ
ยิงนี่เหรอ
เจอ
อืมยิงสาดไปแล้ว
เฮ้ยสั้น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 
ฆ่าแม่งดิ
กูละกู
ไหนว่าซานกูยังไม่เจอเลย
ไม่ตาย
นี่คือการพีชีพเว้ย
ปุ๊บ
เออ
ไอ้ตามหัวใส่นั่น
นี่คือการพีชีพ เป็นไง
พวกเข้าใส่เรื่องเงินมันจะเหลือเท่าไหร่นะ
อ่ะไม่ไม่ผิดนะฆ่าตัวตายนี่ไม่ผิดนะอืม เขาเขาเรียกว่าเป็นการบูชายัญชนิดหนึ่งเว้ย
อ๋อ
ไม่ผิดไม่ผิด
กูจะย้ายปุ๊บผิดตกแม่งไปนั่งไป
<laughs> ทำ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 ให้ทีมนู้นทำให้ทีมทำให้ทีมนู้นเขาได้ assist เว้ย
แล้วกูฆ่าไอ้อะไรนั่น
ไม่เอาอะ
อันนี้ยังดีนะ ต้องบอกได้ตามหายสามร้อยใช่ไหม
เออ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 เฮ้ยเจ็บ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 
เออ
โอ้ระเบิด
เฮ้ยเก็บนี่
โอ้โหกูไม่น่าเข้าไปบนระเบิดเลย
มีตัวทางขวา
กูรู้มันไม่มันไม่ทางซ้ายหรอก
โอเค
มันมันเดินมันเดิน
ออกไปยิงเลย เอ็ม สี่
เดี๋ยวหลังเพื่อนเจออะไรเจอหนักด้วยล่ะ
เจอเจอ
ลูกลูกซองลูกซองลูกซอง
หนัก โหตอนเมื่อกี้ยังไม่ตายได้มืออายเลยเนี่ย
เดี๋ยวขอ
จะวางความ
สุบระเบิดไม่มาจากไหนไม่รู้กลางอากาศที่กูเคยเจอนั่น ที่กูรู้สึก
อุ้ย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 ไปไปไหนอะไป
ซัดเลย ไปมันกู้หลอกมันกู้อย่าไปเชื่อมันมันกู้หลอก
ยี่สิบหก damage แล้วนะ
ขวา
เฮ้ย
ซ้าย ขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้าย
ขวาซ้าย อีวินโดเรียบร้อย
ไม่พอ
อะไรวะ
ไปละ
คนเล่นปืนเลยก่อนวะ
จังหวะนี้
ลวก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 
มีคนมีคนเอาเอลเอ้ยที่เอล ไม่มีเลยวะ คิดกูยิงได้ไหม
อืม
ไม่ได้หรอกมันเป็นใครวะ
แค่นี้มันก็พา
เมื่อกี้เกือบยิงได้แล้วแม่งเป้าคาดเคลื่อนแม่งคนเดินชน
โอ้ยเป็นกันเล้าจะโดดยิงจัง
เพื่อนมันลุมยิงกู
เฮ้ยกลางไอ้เหี้ยตัวกลางมีตัวกลาง
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรปล่อยมันไปไป
เออ
ให้อภัยโทษได้
shit
มันโดนพวกกูลุมสามไงมันเลยต้องอุทานออกมาว่าเออ
เชี่ย
ชา
แม่งโคตรโหดเลย
มัน ยิงก
ชาเอื้อใช่ไหมชาเอื้อใช่ไหม
ู กูนี่ล้มเลยพูดยังไม่จบเลย
สัตว์มึง
เอาเอาไปเอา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 
โอ้ฐานฐานฐาน
เออไปยิงไม่ตายนี่อายแล้วเนี่ย
หลัง
เป็นแค่นี้พิ้วเนี่ย
ฟิวเฮียอะไรอะไม่มีใครขึ้นมาได้เลย
เปิดยัด ขาว
ไปสั้นไปมึง
ไอ้สั้นเหรอวะ
เจอเจอแน่ๆไปเจอแน่ๆโป้งเอาได้แกกูว่าแล้ว
เฮ้ย ไม่ใช่
หาระเบิด
ตูม พงฆ่าเพื่อนมึงทำไมพง
ฆ่าเพื่อนทำไม
ระเบิดตายเฉย
ได้อะไรวะ
อู้สี่บังแล้ว
เหรอ
แย่ในที่สุด ฮะฮะกวยยิ่งกวยตัวยี่วิ่งกุยไหลอ่าผมพูดได้หลายภาษาแต่ก็วิ่งไหลงงงงแง
บ้า
เกาเจ้ง
เด็กบ้า ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ หายมา
กันไปไหนเนี่ย
อ่าสีบ้างแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ไว้พบกันใหม่ชาติหน้า ตอนนี้